สวัสดีครับ สรุปนะครับการทำงานเดือนสิงหาคมนะครับผมทีมงานเรานะครับผมช่วยคนเก็บเงินสำเร็จได้ทั้งหมด สิบสาม รายนะครับผมเบี้ยประกันรวมนะครับ สี่แสนห้าหมื่น กว่าบาทนะครับตกเฉลี่ยต่อเคสก็คือ สามหมื่น บาทนะครับผม เบื้องหลังนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมทีมงานทุกท่านนะครับผมทั้งที่ทำสำเร็จแล้วนะครับและที่กำลังจะทำสำเร็จในอนาคตด้วยนะครับผม ถามว่าเดือนสิงหาครับทำยังไงครับผมนอกจากนะครับผมการนำเสนอลูกค้าส่วนตัวแล้วนะครับผมยังมีการชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะครับหรือว่าลูกค้าแนะนำอีกทีนะครับคนที่สนใจนะครับอยากจะมาทำอาชีพเพิ่มเป็นอาชีพที่สองนะครับโดยสมัยนี้สะดวกมากนะครับผมเป็นเรื่องของการทำงานออนไลน์สมัครสมัครตัวแทนก็ยังสมัครออนไลน์เลยนะครับเรียนรู้ก็เรียนรู้ผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วก็หรือผ่าน YouTube ก็ได้นะครับผมผมโฆษณาผมหน่อยแล้วกันก็ YouTube ต้าพบประกันนะครับตอนนี้มีคนติดตามแล้วนะครับ เปลี่ยนหลักใหม่แล้วครับเป็นเจ็ดร้อยคนนะครับผมเย่นะครับ ขอบคุณนะครับคนที่สนใจนะครับวางแผนการเงินมากเลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับเรื่องของโปรแกรมวางแผนการเงินเนี่ยสมัยนี้นะครับผมก็สามารถนะครับ เขาเรียกไงครับรันบนเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับรันบนมือถือได้ด้วยนะครับ mobile app ต่างๆก็สามารถแค่มี username password นะครับลงโปรแกรมแล้วก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับจาก case study ของตัวเองเช่นใส่อายุตัวเองนะครับใส่อายุแฟนอายุลูกนะครับผมอายุคุณพ่อคุณแม่เบี้ยประกันสุขภาพต่างๆนานานะครับสามารถทดลองใส่ได้หมดนะครับผมเพื่อเป็นการศึกษาแล้วสนใจค่อยตัดสินใจทำอีกทีหนึ่งได้นะครับ ต่อมานะครับผมเรามีการพัฒนานะครับผมแม่เหล็กติดตู้เย็นนะครับที่เป็นนามบัตรนะครับผมที่ผมทำไว้ให้ที่ผมเคยทำคลิปก่อนก่อนหน้านี้หรือว่าทำคำอธิบายก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมตอนนี้นะครับพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับให้มีการเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับให้เหมาะกับเรื่องของประกันสุขภาพนะครับผมโรคร้ายแรงเหมาจ่ายต่างๆนะครับให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดือนกันยายนนี้นะครับผมเรามีอะไรบ้างนะครับมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับแน่นอนนะครับกันยายนนะครับเป็นเดือนปิดไตรมาสนะครับผมเป็นการรักษาสถานภาพในตำแหน่งต่างๆนะครับผมจะคอย update ให้ว่าต้องรักษาเท่าไหร่บ้างนะครับผมสองนะครับเรื่องของรางวัลเพิ่มต่างๆนะครับก็จะหมดโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับเช่น คอมพลัส เป็นต้นนะครับสามนะครับยังมีเรื่องของตัวช่วยในผู้บริหารศูนย์เดิมนะครับผมผมจะส่งข่าวนี้เฉพาะผู้บริหารศูนย์เดิมเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับเรื่องงานออนไลน์กำลังมานะครับผมแล้วก็คนสนใจงานเพิ่มนะครับผมมีผลกระทบนะครับวันนี้นะครับเมื่อวานเอ่อเป็นเมื่อวานนี้แล้วกันไม่ใช่วันนี้นะครับเลขาบอกว่าพี่คะแถวๆที่ทำงานนะคะ อ่าค่าข้าวอะค่ะเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วสิบบาทค่ะก็แสดงว่าณวันนี้นะครับเราทานข้าวนะครับผมเพิ่มขึ้นสิบบาทต่อมื้อเท่ากับมื้อละสามสิบบาทถูกไหมครับถ้าที่บ้านมีสามคนก็ตกแล้วก็เก้าสิบบาทตกแล้วคือวันละหนึ่งร้อยบาทเฉพาะค่าใช้จ่ายค่าข้าวคือวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับสามสิบวันก็ เก้าพัน บาทนะครับอันนี้เฉพาะ ค่าครองชีพในส่วนของการทานข้าวอย่างเดียวไม่รวมของค่ารถค่ารถค่าสาธารณูปโภคต่างๆนะครับผมอันนี้คือความที่เปลี่ยนไปนะครับคนก็สนใจในอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะครับการเป็นนักวางแผนการเงินก็เป็นโอกาสอีกเพิ่มอีกเช่นเดียวกันนะครับจบแล้วครับผมวันนี้นะครับผมก็ขอขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับผมเป็นนักวางแผนการเงินแบบออนไลน์สำเร็จนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมรู้ทุกเรื่องครับอย่าลืมครับต้องเรียนรู้เรื่องเงินนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับครับสวัสดีครับ